ตัดเป็นหลายชั้นนะ กว่าสิลงมาตรงจุดนี้ได้เด้
คือจะทำสโลปให้เป็นแนวของคล้ายๆ แก้มลิงเนาะ ไม่ให้หินเนี่ย มันเดี๋ยวก็ยังมีนะ เห็นไหม ดินสไลด์ลงมา บ่าวแจ๊บ เห็นปะ
แม่นๆๆ
ด้านขวามือ
อ๋อ เพิ่นตัดแบบนี้ลงมาเนาะ ข้างบนแม่นวัดบ่?
บ่มี บ่มี
บ่มีบ่?
เป็นจุดชมวิวข้างบนน่ะ
โอ้ สุดยอด โอ้โห ที่คนยืนเลย คนมายืนเบิ่งเลยอะ งามเด้ตรงนี้เด้
เนี่ย บางคนจอดเลยนะ จอดทำคอนเทนต์เลยนะเนี่ย ที่มีทริปมอเตอร์ไซค์ขับรถ
โอ้ นั่นๆๆ ทริปมอเตอร์ไซค์ทุกคน โอ้ย บ่าวโบ้
ฮะ
คือพิลึกพิลั่นแท้
ผู้ใดเหยียบตีนเจ้า
อยู่ไสอันนี้ อยู่ไสอันนี้นั่น
เอา ตอนนี้เฮาอยู่แบบฝั่งไทยแล้วทุกท่านเอ๋ย
ฝั่งไทยบ่
ฝั่งไทยแลนด์นะ
โอ้ ข้ามมาแป๊บเดียวนี่ นิดเดียวนี่ มันคือสิแตกต่างกันแท้ บ่าวโบ้
แตกต่างกันปานฟ้ากับดิน พี่น้องเอ๋ย
โอ้ พี่น้อง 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 เหมือนหลุดมาจากดาวอังคารแล้วผ่านมายังดวงจันทร์ พี่น้อง โอ้โห
เวอร์ไปอีกแล้ว บ่าวแจ๊บข่อยนะ นี่
จะเบิ่งนี่ จะเบิ่งนี่
นี่คือถนนเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสนามฟุตบอลเนี่ย ถึงจะเป็นภูเขาเนี่ย แต่ประเทศไทยก็สามารถนะฮะ หาสถานที่เพื่อย่นระยะการเดินทางของผู้คนในการสัญจรบนท้องถนน
ได้
อีกบ่โดนบ่ไกลนะ เฮาจะไปฮอดถนนหมายเลข 12
ว้าว อันนี้นึกว่ารันเวย์สนามบินเลยนี่ โอ้โห พี่น้อง
คือหลังจากที่บ่าวแจ๊บข้ามฝั่งลาวมาฝั่งไทยนะ เนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับ
สีหน้าต่างเลยบ่าวแจ๊บเนี่ย
ต่างเลยบ่
ต่างเลย
โอ้โห มีเลือดฝาดบ่ สีหน้า
กลับบ้านไปนะ สีหน้าหมองเศร้านะฮะ สีหน้าหมองเศร้าคิ้วตก
โอ้
นะ
แม่นๆ
กลับมาฝั่งไทยนะ ปานว่า
เจอแจ่วแววหวาน
ปานว่าข้าวถืกปุ๋ย
<laughs>
ปุ๋ยสูตร 16-16 งามคัก
พุ่งพรวดเลยว่ะ
แม่น
โอ้โห
ย้อนอิหยังก็บ่ฮู้นะ ย้อนอิหยังก็บ่ฮู้
มันมีสิ่งดีงามมากระตุ้นจิตใจเหมือนกันนะนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครึกครื้นพี่น้องนี่
ฝนตกก็บ่ต้องเหยียบขี้ตม
นะ
นะฮะ ยามแล้งก็บ่มีฝุ่น
นะ
ถนนเมืองไทยบ่งบอกถึงการเอาใจใส่ของผู้นำที่ดีนะ เนาะ บ่าวแจ๊บเนาะ บ่ต้องโทษว่าเฮาบ่มีเงิน บ่ต้องโทษว่าเฮาบ่เจริญนะ เพียงแต่เฮาเฮ็ด แล้วความเจริญก็จะตามมา ถนนดี การเดินทางก็ดี การค้าขายก็ดี ขนผักขนหญ้าใช้เวลาแป๊บเดียว ผักก็บ่เหี่ยวบ่แห้งนะ ถ้าถนนบ่ดีนะฮะ ใช้เวลาเดินทางไปตลาด ผักเขียวแห้งขายบ่ได้ราคา แล้วสิเอาเงินไสมาให้ภาษีเนาะ บ่าวแจ๊บ ตอนนี้เฮาจะเดินทางไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 12 นี่บ่าวแจ๊บ
นี่บ่
เป็นถนนที่มีจุดเริ่มต้นจากจังหวัดตาก ชายแดนไทยเมียนมา
นี่ใด
มาบรรจบอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร
โอ้
ระยะทาง 700 เกือบ 72 กิโลเมตรเด้บ่าวแจ๊บ
สามารถเชื่อมมายังฝั่งลาวได้บ่ตัวนี้
เป็นถนนบอกเลยว่าเชื่อมต่อสี่ประเทศเลยบ่าวแจ๊บ เวียดนาม ลาวนะ
เมียนมาเลย แยกมานี่
เนี่ย เคยสงสัยว่าถนนเป็นหยังคือใหม่อยู่ตลอดเวลา
นะ
บ่เห็นเจ้าหน้าที่เด้ มาล้างมากวาด แต่ว่างามบ่าวแจ๊บ
งามเนาะ สีนี่ก็สดใส ສຳຄັນເລີຍ ຢ່າງທີ່ບອກ ເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນນີ້ເປັນຫຍັງທີ່ບໍ່ສາມາດທີ່ຈະລົບອອກເລີຍນະ.
ດຽວກ່ອນຈະຫັນໜ້າມາກ່ອນ ບ່າວແຈັບ ຂ້ອຍເບິ່ງໜ້າເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນຖືກເຈົ້າໜ້າທີ່ເຂົາສອບຖາມແລ້ວບໍ່ໃຫ້ມາ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ລັກມາບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ມີຄົນສົງໄສວ່າກັບບ້ານ ລະວັງກັບມາບໍ່ໄດ້ເດີ.
ກໍຄືທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຕ້ອງທຳຖືກຕ້ອງຕາມຂັ້ນຕອນທຸກຄົນເນາະ ການກັບມາ ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຮງງານເນາະ ບໍ່ວ່າຈະອອກໄປກໍຕ້ອງຮັກສາສິດສະຫງວນສິດຈາກຝັ່ງໄທ ເຂົ້າມາກໍຕ້ອງປ້ຳທຸກຢ່າງໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ. ອັນນີ້ຄືສິ່ງທີ່ຕ້ອງປະຕິບັດເລີຍນະທຸກຄົນເນາະ.
ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່?
ແມ່ນໆໆ. ແລ້ວເຮົາກໍພາ FC ທີ່ເຮົາໄປທ່ຽວລາວກັບມາຢ່າງປອດໄພທຸກຄົນເດີ. ໂອ້ ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການຢືນຢັນນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ໆ ຢືນຢັນ.
วันนี้เราได้การสนับสนุนจาก FC คนไทยนะฮะ เพื่อจะไปเห็นนะฮะ ในพื้นที่ที่บอกได้เลยว่าย้อนเมืองไทยไปหลายสิบปี
ໄປຍ້ອນຍຸກ ພາເພິ່ນໄປຍ້ອນຍຸກ ບ່າວໂບ້.
ຢາກໃຫ້ພວກເຮົາເຂົ້າໃຈຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄົນໄທທີ່ເພິ່ນພາມານີ້ ມາດ້ວຍຄວາມເອັນດູເດ້.
ຄັບຜົມ ແມ່ນຄັບ.
ມາດ້ວຍຄວາມເອັນດູ ຢາກຈະເຫັນໃນກັບຕາ ກັບຄລິບວິດີໂອທີ່ອອກສື່ໂຊຊຽວໄປ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຊົນນະບົດຂອງລາວ
ຄັບ
ນະ ການໃຊ້ເງິນທີ່ປະເທດລາວ ການກິນຢູ່ທີ່ເມືອງລາວ
ຄັບ
ແມ້ແຕ່ການເດີນທາງຢູ່ທີ່ປະເທດລາວ
ຄັບຜົມ
ນະ ກໍໄດ້ເຫັນມື້ນີ້ໄດ້ຊັດເຈນ.
ຊັດເຈນຄັບ.
ນີ້ຄືຖະໜົນປະເທດໄທ. ອ້າວ ຖືກຕ້ອງບໍ່ບ່າວແຈັບ?
ຖືກຕ້ອງຄັບຜົມ. ຖະໜົນຫຍັງນີ້?
ອັນນີ້ຄືເສັ້ນທາງ
ທາງດ່ວນບໍ່? ບໍ່ ທາງດ່ວນບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນ ນີ້ຄືທາງຍົກລະດັບ.
ບໍ່
ข้างล่างเป็นทางแยกนะ
ໂອ້
ทางแยกสี่แยกอย่างเงี้ย จะเป็นทางแยกไปอีกเมืองเมืองหนึ่ง
ນີ້ນະ.
อันนี้คือถนนหมายเลข 12 นะ เป็นถนนที่มีความยาว 770 เกือบ 72 กิโลเมตรเลยบ่าวแจ๊บ
ບັດນີ້ໃຜຈະມາເວົ້າເດີວ່າບ່າວແຈັບບໍ່ເຄີຍເຫັນທາງບໍ່ ຈະມາເວົ້າ ເຫັນແລ້ວບໍ່ ວານເຮົາຖ່າຍໃຫ້ໄປເບິ່ງ ເຫັນບໍ່? ເຫັນຄວາມແຕກຕ່າງແລ້ວບໍ່?
คืออย่างเงี้ย บ่าวแจ๊บต้องอธิบายอย่างงี้ คือว่าเวลาเห็นบ่าวแจ๊บ acting โอเวอร์นะ เข้าใจเป็นเอนเตอร์เทน
ครับ
ในการจะพรีเซนต์ หรือว่าทำให้คนเชื่อและคนดู
ຄັບ.
ไปดูถนนบ้านบ่าวแจ๊บ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
บอกว่า โอ้
ເຂົ້າໃຈບ່າວແຈັບຍັງ?
ເຂົ້າໃຈບ່າວແຈັບແລ້ວ ບ່າວແຈັບເນາະ.
ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນຄິດວ່າບ່າວແຈັບນີ້ acting ນັ້ນນີ້ ບໍ່ແມ່ນ. ທຸກຄົນໄປເຫັນວ່າຄວາມຈິງທີ່ບ່າວແຈັບພາໄປແລ້ວປຸບເນາະ ຈະໄດ້ຮູ້ວ່າ ໂອ້ ເຂົ້າໃຈບ່າວແຈັບ ເປັນຫຍັງບ່າວແຈັບຈຶ່ງສະອອນຖະໜົນຫັ້ນນະ. ຄົນກໍຮູ້ແລ້ວບາດນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຫັນແລ້ວບໍ່ນີ້? ນີ້ໆ ໂອ້ ທຸກຄົນເອີຍ
คือถนนนี่จะเป็นถนนที่สะอาด
ສະອາດ ເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນນີ້ຊັດເຈນ.
และก็งาม และจะบอกกันว่าถนนเส้นนี้เราจะผ่านสถานที่ชื่อดังนะ ชื่อดังที่มีหลวงพ่อ
หลวงพ่อหยัง?
หลวงพ่ออะไรเนาะที่ดังๆ อ่ะ ตรงกาฬสินธุ์นะ
โอ้ หลวงพ่อ หลวงปู่บ่?
หลวงปู่ศิลา
อ๋อ หลวงปู่ศิลา ພີ່ນ້ອງ. ແລະທີ່ສຳຄັນອີກຢ່າງໜຶ່ງ ບ່າວໂບ້ ບ່າວໂບ້ສັງເກດບໍ່ ສ່ວນຫຼາຍຖະໜົນປະເທດໄທນີ້ຈະເລນໄປເລນກັບນີ້ ເພິ່ນຈະແບບວ່າມີເກາະກາງຖະໜົນນີ້ ເປັນເກາະໃຫຍ່ເລີຍນະ ບ່າວໂບ້.
เกาะกลางถนน
ເປັນເກາະບໍ່?
อันนั้นก็จะเป็นลำราง ลำรางที่บอกไว้เลยว่าจากการออกแบบของคนไทยเนาะ จะเผื่อไว้เพื่ออนาคต เวลาจะทำทางด่วนอะไรก็แล้วแต่นะ ทำตรงเสากลาง หรือว่าทำปลูกต้นไม้ ระบายน้ำนะ
ຖະໜົນໃຫຍ່ໂລດເນາະ ບ່າວໂບ້ເນາະ ພິລຶກນີ້ ໂອ້ຍ ກວ້າງ
ว้าว ເມື່ອກີ້ນີ້ບ່າວແຈັບ ເຮົາຢູ່ທີ່ຝັ່ງລາວ.
ບໍ່ ເມື່ອກີ້ບໍ່?
ຕອນນີ້ຂ້າມມາຝັ່ງໄທແລ້ວ.
ໂອ້ ບໍ່ໜ້າລະ ບ່າວໂບ້.
ເປັນຫຍັງລະ?
ໂອ້ ຄືວ່າແປກແທ້ວ່າທາງຫັ້ນນະ.
ເອົ້າ ທາງເມືອງໄທແປກຕິ?
ໂອ້ ແປກຕາ ມື້ວານນີ້ຄືວ່າເຮົາຍັງຢູ່ໃນຫິມະຢູ່.
ບ່າວແຈັບ ໃຫ້ເບິ່ງຄວາມສະດວກໃນການເດີນທາງ.
ໂອ້
ຄວາມສະດວກໃນການເດີນທາງຂອງການທີ່ຂ້າມໄປຝັ່ງລາວ.
ບໍ່
ນະຮະ ບັນຫາຂອງເຮົາການເດີນທາງຄືລົດ.
ລົດ ແມ່ນໆ.
ລົດນະ ເຮົາຊິໄປສະຖານທີ່ໜຶ່ງໆນີ້ ເຮົາຄິດໜັກເລີຍເດ້ບ່າວແຈັບ.
ໂອ້ ໜັກເລີຍ ໜັກເລີຍ.
ເໝືອນເປັນການເໝົາ.
ແມ່ນ.
ນະ ເບິ່ງເອົາທີ່ໃດເມືອງໄທນີ້ ຖະໜົນດີແບບນີ້ບໍ່ໄດ້ມີເສຍຄ່າທຳນຽມເດ້.
ໄປແບບຟຣີໆເລີຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ. ອໍ ແລະສິ່ງໜຶ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ເຫັນນະບ່າວແຈັບນະ ຄືຄຸນນະພາບຊີວິດຂອງຄົນເດ້ບ່າວແຈັບ.
ວ້າວ ແນ່ນອນແຫຼະ.
ບ່າວແຈັບເຫັນຈັ່ງໃດເອົາ?
ໂອ້ ຄຸນນະພາບຊີວິດກໍຄືປະເທດໄທກໍເພິ່ນແບບວ່າ ເອົາງ່າຍໆນະ ປະຊາຊົນເພິ່ນນີ້ມີຢູ່ມີກິນເນາະ ຊີວິດກໍມີຄວາມສຸກກວ່າເຮົາເດ້.
ທຸກຄົນນະຕ້ອງມີຢູ່ມີກິນເບິດແຫຼະບ່າວແຈັບ
ແຕ່ມັນຂາດເຂີນບໍ່ລະ?
ມັນຈະບອກວ່າພໍກິນບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ ມັນຂາດເຂີນບ່າວໂບ້ນະ ມັນຂາດເຂີນ ຢ່າງທີ່ທຸກຄົນເຫັນຄອບຄົວບ່າວແຈັບອະເນາະ ທຸກຄົນ ອັນນີ້ບ່າວແຈັບບໍ່ໄດ້ບູລີເຈົ້າຂອງເນາະ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເຫັນ ໃຫ້ຊີ້ໃຫ້ເຫັນໃນທີ່ມັນຂໍ້ແຕກຕ່າງເນາະ ບ່າວແຈັບແບບວ່າເປັນຫຍັງ ເປີດເຜີຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເລີຍ ກໍຕາມຄວາມຈິງນັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍເສັ້ນທາງຕ່າງໆ ບ່າວແຈັບກໍບໍ່ໄດ້ໄປບູລີອີກ ບ່າວແຈັບກໍໃຫ້ທຸກຄົນເຫັນວ່າ ອັນນີ້ບ້ານບ່າວແຈັບເປັນແບບນີ້ນະ ທາງເຂົ້າບ້ານແບບນີ້ນະ ຂົວເປັນແບບນີ້ນະ ສະພານເປັນແບບນີ້ນະ. ພໍມາເຖິງເມືອງໄທກໍເຮົາກໍເບິ່ງໃຫ້ເຫັນອີກ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ ຂໍ້ແຕກຕ່າງ ເປັນຂໍ້ດີຊັ້ນໄປເນາະ ບ່າວໂບ້.
ທາງໜ້າເຮົາຈະເປັນເໝືອນພູເຂົາເດ້ບ່າວແຈັບ ເໝືອນພູເຂົາ ແລ້ວກໍຈະເປັນເໝືອນ
ເຂົາຂາດ
ການຕັດພູເຂົາເພື່ອສ້າງຖະໜົນ.
ບໍ່ ອັນນີ້ບໍ່ເຂົາຂາດນະ?
ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນເຂົາຂາດເດ້ບ່າວແຈັບ.
ໂອ້
ບ່າວແຈັບຊິຖ່າຍຄລິບອອກມາ. ໂອ້ຍ ເຫັນນີ້ມືບ່າວແຈັບ
ມືບ່າວແຈັບລົງໄປໃສ່ແລ້ວ.
ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍຄລິບເດີ.
ເຂົາຂາດພີ່ນ້ອງ ເຂົາຂາດ.
ຄືມີ FC ເຂົາຄອມເມັນມາໃນເລື່ອງການເດີນທາງຂອງພວກເຮົາເນາະ.
ຄັບ.
ໜຶ່ງຄືການຂັບລົດເລັວ.
ໂອ້
ບ່າວແຈັບ ຍ້ອນຫຍັງນະ ບ່າວແຈັບຕ້ອງອະທິບາຍນຳເດ້. จริงๆ แล้วการขับรถของเราก็ไม่ได้เร็วเนาะ เหมือนเราจะขับแบบว่ารีวิวให้มันเร็ว ในวิดีโอของเราอะแจ๊บ
ครับ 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 แม่นครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งบ่ดีก็เปลี่ยนแปลงเนาะ.
แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าติชมมาก็แน่นอนเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับทุกคน เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผมเนาะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ถือว่าการติชมนั่นคือการเตือนเด้ โบ้เนาะ ເພິ່ນຮັກເຮົາແຫຼະ.
ຄືຄຳຕິຊົມນີ້ຄືການເອົາໃຈໃສ່.
ແມ່ນໆ ຄັບ.
ເພິ່ນບໍ່ຮັກເພິ່ນບໍ່ບອກເດ້.
ແມ່ນໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຄັບຜົມ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ກໍພ້ອມທີ່ປ່ຽນແປງຄັບທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ເໝືອນຈະໄມ່ໃຊ່ເຂົາຂາດບ່າວແຈັບ.
ແມ່ນບໍ່?
ຍັງບໍ່ແມ່ນເຂົາຂາດ.
ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນນີ້ຄືຢູ່ເດ້.
ບໍ່ແມ່ນນີ້
ແຕ່ກໍຂຶ້ນເຂົາຢູ່ນະ ສູງຢູ່ນັ້ນນະ.
ໂອ້ໂຫ ມີນັກສູ້ຊີວິດນຳເດ້.
ໃສ?
ເມື່ອກີ້ນີ້ໄປແລ້ວ.
ໂອ້
ແກສູ້ຊີວິດມາກ.
ແກອາດຈະອອກກຳລັງກາຍກໍໄດ້.
ອອກກຳລັງກາຍຍາມນີ້ນະ.
ยามเที่ยงๆ ว่าพี่น้อง ອັນນີ້ມັນຫຍັງເນາະ? ອັນນີ້ບ້ານເຮືອນຄົນບໍ່? ໂອ້ ຮ້ານຄ້າເດ້ນີ້ ບໍ່ເຫັນເປັນ
อนาคตอาจจะทำเป็นจุดพักรถ ในการกินข้าวนะ บ่าวแจ๊บ ในการเดินทาง ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนบอกว่าธรรมชาติเด้ บ่าวแจ๊บ.
ນີ້ນະ.
ນະ ປ້ຳນ້ຳມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເດ້.
ທາງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ການທີ່ຈະເດີນທາງຜ່ານຖະໜົນເສັ້ນນີ້ຕ້ອງເຕີມນ້ຳມັນເຕັມຖັງເດີ້.
ໂອ້ ເສັ້ນນີ້ ແລະເຮົາສິ່ງໜຶ່ງທີ່ບໍ່ສັງເກດເຫັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເສົາໄຟຟ້າແຮງສູງນີ້ ບໍ່ເຫັນເພິ່ນຕັດໄປທາງອື່ນແນ່ນອນເລີຍ ເພິ່ນຕັດຜ່ານທາງອື່ນແນ່ນອນເລີຍ. ນີ້ ຜັກບຸ້ງມັນເຂົາຂາດເລີຍນີ້ ຈະວ່າບໍ່ແມ່ນບໍ່ນີ້ ນີ້ໆໆ.
ເບິ່ງກ່ອນນະ ຍັງບໍ່ແມ່ນເຂົາຂາດເດ້ ບ່າວແຈັບ.
ເສີຍເນາະ.
ຫຼືແມ່ນ? ອໍ ອາດຈະ
ໂອ້ ເດ້ ເສົາໄຟຟ້າແຮງສູງ ໂອ້ ເຫັນແລ້ວ ນີ້ໆໆ
ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ເຫັນແລ້ວ ຢູ່ໃກ້ທາງຂະໜາດ.
ຕົກໃຈບ່າວແຈັບ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ແມ່ນເຂົາຂາດບ່າວແຈັບ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ ເປັນເນີນຊື່ໆບໍ່ນີ້?
ກໍເປັນເຂົາ ເຂົາຕ່ຳໆ ເຂົານ້ອຍໆນະ.
ໂອ້
ແຕ່ຍັງບໍ່ແມ່ນຈຸດທີ່ເປັນໄຮໄລ.
ແຕ່ມັນງາມເດ້ ໂບໂບ ນີ້ແບບນີ້ໄດ໋ ມັນແບບເປັນເນີນຂຶ້ນສູງໆນີ້.
ໂອ້ ເນຍ ບ່າວລາວອອນຊອນຖະໜົນເມືອງໄທ. ກັບໄປຝັ່ງລາວເຫັນຖະໜົນຝັ່ງລາວແລ້ວຝັງໃຈ ກັບມາຝັ່ງໄທແລ້ວອອນຊອນ.
ຝັງໃຈຝຸ່ນໄງງ່ອງພີ່ນ້ອງ. <laughs> ພາ FC ພາບ່າວໂບ ພາກັນໄປກິນໃນຫິມະສີແດງພີ່ນ້ອງ.
ວ່າຊັ້ນບໍ່?
ສູ່ດວງຈັນຄືເກົ່າເລີຍທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າຢ່າງປອດໄພ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວແຈັບເນາະ ກໍຝາກທຸກຄົນໄວ້ປະມານນີ້ຄັບທຸກຄົນຄັບ.
ນີ້ບ່າວແຈັບນະ ການບອກວ່າແຕກຕ່າງກັນນີ້ ບ່າວແຈັບຄິດວ່າມັນເປັນເລື່ອງດີຫຼືບໍ່ດີ?
ແນ່ນອນແຫຼະ ບ່າວໂບກໍ ມັນກໍຈິງໆ ມັນກໍມີຂໍ້ດີແລ້ວມີຂໍ້ເສຍນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າຈະເອົາດີເລີຍມັນກໍຕ້ອງແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ມັນໄດ້ບໍ່ລະ? ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່ລະ?
ຈັ່ງຊັ້ນບ່າວແຈັບ.
ແມ່ນ.
ຕ່າງກັນຄັກເນາະບ່າວແຈັບເນາະ.
ໂອ້ ຫຼາຍ ໂອ້ ຖ້າຈະມອງໃນຄວາມແຕກຕ່າງຄືຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ເພິ່ນບອກວ່າເມື່ອເຮົາໄປປະເທດລາວ ຍ້ອນເມືອງໄທໄປ 30 ປີ ເຖິງ 40 50 ປີ ບ່າວແຈັບ.
ເປັນໄປໄດ້ລະດັບນັ້ນຂຶ້ນ 50 ຂຶ້ນ ບ່າວໂບ.
ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບໄດ້ເຫັນຄວາມເປັນຈິງຄື ໜຶ່ງ ລົດໂດຍສານ.
ແມ່ນຄັບ.
ລົດໂດຍສານທີ່ເພິ່ນບັນທຸກແບບບໍ່ອັ້ນເລີຍ ແບບບຸບເຟ ແບບຈັດເຕັມເລີຍ.
ຈັດເຕັມເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ເຫັນແລ້ວບໍ່? ຕອນແລກບ່າວໂບຈະເຫັນແຕ່ຣີວິວນະ ຄົນອື່ນຣີວິວນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ມື້ນີ້ບ່າວໂບເຫັນກັບຕາເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ເຊື່ອຄັກເລີຍນີ້.
ໂອ້ໂຫ.
ຢາກຈະເບິ່ງທີ່ຖະໜົນນີ້ ມອງໄປເຮົາຈະມອງເຫັນຖະໜົນໄກໆ ເຫັນເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນຊັດເຈນ ແລະ ເຫັນການບົດບັງ ເຮົາຈະສາມາດຄຳນວນ ຫຼືວ່າການອອກແບບໃນການຂັບຂີ່ໄດ້ເດ້ບ່າວແຈັບ.
ຄັບ ບ່າວໂບ.
ຈຸດບອດກໍບໍ່ມີ ເຫັນບໍ່?
ແມ່ນຄັບ.
ນີ້ຄືຂໍ້ດີຂອງຖະໜົນປະເທດໄທ.
ຄັບ.
ເບິ່ງເອົາໄວ້ເປັນແນວທາງ ເບິ່ງເອົາໄວ້ເປັນຕົວຢ່າງ.
ຄັບຜົມ.
ນີ້ບ່າວແຈັບເດ້.
ຄັບຜົມ.
ນີ້ ອີກບໍ່ໄກເຮົາຈະຮອດແລ້ວບ່າວແຈັບ ຮອດເຂົາຂາດ.
ເຂົາຂາດບໍ່?
ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງທີ່ສຸດ.
ຝາກທຸກຄົນມາເບິ່ງທາງຊ່ອງທາງບ່າວໂບເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຂົາຂາດ ຊ່ອງເຂົາຂາດ ທຸກຄົນ ໜ້າທີ່ເພິ່ນຕັດແລ້ວເນາະ ບ່າວໂບເນາະ ເພິ່ນຕັດຖະໜົນແລ້ວເນາະ ທີ່ເຂົາຂາດນີ້ເນາະ.
ກໍຄືສຳຫຼວດເສັ້ນທາງ ວ່າຈະເສັ້ນທາງທີ່ຈະສ້າງຖະໜົນແລ້ວ ເພິ່ນຕ້ອງເຮັດເສັ້ນທາງໃໝ່ຂຶ້ນມາ ບໍ່ແມ່ນວ່າຈະເອົາຖະໜົນເສັ້ນເກົ່າເສັ້ນເດີມເສັ້ນຫຼັກມາສ້າງເປັນຖະໜົນໃໝ່.
ອໍ
ນີ້ນະຄືປະເທດໄທນະ ເກັ່ງໃນເລື່ອງລາວຂອງການອອກແບບສຳຫຼວດ ແລະ ການກໍ່ສ້າງ.
ຄັບ.
โอ้โห
มองไปไกลๆ จะเบิ่งนะบ่าวแจ๊บ
โอ้ ตัวนี้สวยขนาด
คือจั่งภาพวาดเด้
มันเหมือนประติมากรรมเนาะ ภาพวาดเนาะ บ่าวโบ้เนาะ โอ้ งามเลย หม่องนี้งามเลย บ่าวโบ้นี่ โอ้ นี่ โอ้โห ทุกคนเบิ่งนี่ ป๊าดติโธ่ ทุกคนนะ
โอ้โห
คือมันเข้าไปในไอ้เลนส์กล้อง คือแฮงงามขึ้นไปอีกนี่
จากกล้องแล้วว่าจะเป็นภาพที่ว่าว่างาม แต่เห็นด้วยตาเปล่านี่ โอ้โห งามกว่านี่
แฮงสะท้อนมาอีกแม่นบ่
เนาะ โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่แบบว่า โอ้โห เป็นหยังคือจั่ง โอ้โห เป็นหยังคือจั่ง ป๊าดติโธ่ ว่าจะ
นะ
แต่คำตอบก็เห็นแล้วว่าเฮาไปบ้าน
ครับ
นะ เฮาไปบ้าน เฮาจะเห็นแล้ว เฮาจะมาเบิ่งว่า เฮ้ย ฝันบ่เนี่ย
อันนี้คือ
ฝันบ่เนี่ย
ความจริง ถ้าเฮามาเห็นตรงนี้คือความจริงนั่นแหละ ถ้าอยากได้อะคือความฝัน
ธรรมชาติมองทะลุไป
ธรรมชาติ
บ่าวแจ๊บ มองทะลุไป
โอ้โห โอ้โห ช่วงนี้จะโค้งหน่อยทุกคน โค้งหน่อยเนาะ โค้งหน่อย
โอ้ ถนนเส้นนี้บ่าวแจ๊บเคยมาแล้วบ่
บ่าวแจ๊บว่าจำบ่ได้เด้ บ่ได้
จำบ่ได้
แม่น
จะเบิ่ง บ่าวแจ๊บ จะเบิ่งหน้า จะเบิ่งหน้า
ว้าว
จะเบิ่งหน้า จะเบิ่งหน้า
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ บ่าวโบ้เนาะ โอ้ จุดนี้พี่น้อง นี่ นี่
พี่น้องเอ้ย รถตู้ด้านข้างเนี่ยจะเป็นรถจับความเร็วนะพี่น้อง ต้องระมัดระวังเนาะ
ว่า
เจ้าหน้าที่มันอาจจะใส่กล้องในการยิงนะ
อ๋อ
จับความเร็ว มันเป็นห่วงเขาเด้
เป็นห่วงเขาบ่
ย่านเขาแบบว่า นี่แหละประเทศไทยเห็นบ่
ย่านเขาขับเกินเนาะ
ห่วงเขาเกิน
เพิ่นต้องจับความเร็ว เดี๋ยวเพิ่นก็เตือนเฮาบ่ บ่
ก็สิเตือนด้วย เขียนจดหมายไปถึงบ้าน
โอ้ เพิ่นฮักแพงเฮานั่นน่ะ อ๋อ ที่โธ่ มึงนี่คักดีบ่ โอ้โธ่
โอ้โห
แล่นเด้เนาะ มันถอดเกิบแล่นเด้บ่เนาะ
ถอดเกิบแล่น
แต่ถอดเกิบแล่นนี่
พี่ปอเส้นทางขาเจ้าจีกกินเลยเลย
บ่
มันสิสุกเลยขา
มันสุกบ่
แดดมันฮ้อน โอ้ บ่แจ๊บเลยนะ
งามอ่ะบ่โบ้
ให้นึกถึงภาพในหัวสมองนะบ่าวแจ๊บเนาะ ถนนที่เฮาพบพ้อ
หมู่บ้าน
กับสถานที่ความเป็นจริง
เนาะ
ตัวอยากเอามาแปะใส่กันเด้
โอ้
แต่คนไทยเพิ่นมักแบบเฮาไปเด้ ย้อนยุคเพิ่นว่า
คือว่าเพิ่นอาจจะบ่ บ้านเพิ่นมันหายากแล้วเรื่องแบบนั้นเนาะ
บ่แม่นว่าหายาก ว่าจะหาบ่มีแล้ว
หาบ่มีแล้ว
จั่งซั่นเด้
เพราะฉะนั้นเพิ่นก็อยากเห็น เพิ่นก็อยากเบิ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวอีกจะพาบ่าวแจ๊บไปเบิ่งนะ ช่องเขาขาดที่บอกแล้วเป็นไฮไลท์ของถนนเส้นนี้
อ๋อ
นะ บ่าวแจ๊บนะ
ครับ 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 ครับ
นี่ไงบ่าวแจ๊บ วัว
ไหน
มาเมื่อกี้นี่
ผ่านมาแล้ว
เบิ่งคล้ายๆ คือจั่งฝั่งลาวเด้ บ่าวแจ๊บรีบกินน้ำ จะชวนบ่าวแจ๊บถ่ายคลิป คลิปภาพแห่งความอลังการ
ประทับใจ
ข้างหน้าน่าจะรถติดหรือเปล่า มันจะขึ้นถ้ามีรถติด
นี่ครับคุณอา จะเป็น เขาเรียกว่าจุดไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้เลยครับ ถนนหมายเลข 12 ภูเขานะ ภูเขาทั้งลูกเลยบ่าวแจ๊บ
โอ้ ตรงนี้ว่ะ
นี่
โอ้
นี่ แล้วจะมีรถจอดไปชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปด้านบนนะฮะ
อ๋อ เพิ่นตัดไปเลยเนาะ โอ้
ภูเขาทั้งลูกเลยบ่าวแจ๊บ นี่
โอ้ มันตัดเป็นหลายชั้นนะ กว่าสิลงมาตรงจุดนี้ได้เด้
คือจะทำสโลปให้เป็นแนวของคล้ายๆ แก้มลิงเนาะ ไม่ให้หินเนี่ย มันเดี๋ยวก็ยังมีนะ เห็นไหม ดินสไลด์ลงมา บ่าวแจ๊บ เห็นปะ
แม่นๆๆ
ด้านขวามือ
อ๋อ เพิ่นตัดแบบนี้ลงมาเนาะ ข้างบนแม่นวัดบ่?
บ่มี บ่มี
บ่มีบ่?
หรือเป็นจุดชมวิวข้างบนน่ะ
โอ้ สุดยอด โอ้ ที่ว่าคนยืนเลย คนมายืนเบิ่งเลยอะ งามเด้ตรงนี้เด้
เนี่ย บางคนจอดเลยนะ จอดทำคอนเทนต์เลยนะนี่ ที่มีทริปมอเตอร์ไซค์ขับรถ
โอ้ นั่นๆๆ ทริปมอเตอร์ไซค์ทุกคนพุ้นเนาะ มันต้องจอด เพราะว่ามันโดนใจขนาดทุกคน แบบ
ขนาดคนไทยเองเพิ่นยัง ว้าว อลังการ
ว้าว อลังการขนาด โอ้ นี่ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ ปาดโธ่ ถ่ายรูปเลย นี่ อลังการตรงนี้ อลังการขนาดทุกคน โอ้
นี่คือจุดที่เราบอกได้ว่ามาแล้วเราต้องถ่ายรูปนะ บ่าวแจ๊บนะ
สุดยอด สุดยอด ว้าว
นะ ก่อนเราจะเดินทางไปต่อ พี่น้องเอ้ย ไปฮอดกาฬสินธุ์แล้วจะไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพหมายเลข 2 เพื่อมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร บ่าวแจ๊บ
ครับผม บ่าวโบ้
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ